แสงจู่โจมนี่ล่ะ ดูความแรง ดูความแรงด้วยดาบตกปิวไปเลยไง นี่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  Escanor ระเบิดเปลวเพลิงให้นายเห็นน่ะมา แรงขนาดไหนก็ต้องดู <laughs> หายหมด นี่นะ The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน <laughs> นี่คือตัวเล่นเกมนะอยู่นะ <laughs> นี่มันเล่นเกมเลี้ยงหมูเนี่ย <laughs> ทำฟาร์มอาจารย์วันนี้ก็โอเคครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม7บาท8บาทนะครับวันนี้เราก็จะไปเล่นโหมด Chaos ที่เข้ามาใหม่ในเกมตอนนี้เลยนะใน patch นี้ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของแต้มนะทุกคนคือแต่ละตัวก็จะมีแต้มด้วยคือถ้ามันแต้มเกินเนี่ยก็จะใส่ในทีมไม่ได้นะครับก็ต้องจัดทีมดีๆต้องห้ามแต้มไม่เกินสูงสุด max อยู่ที่ 5,000 แต้มห้ามเกิน 5,000 นะก็มาดูกันว่าวันเนี้ยเราจะเอาทีมไหนไปเล่นนะมาเดี๋ยวเราไปเล่น Chaos กัน ก็ไปเดิน <laughs> อะไรเนี่ยนี่ตัวเล่นเกมเลี้ยงหมูอยู่จริงไหม <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นวะนี่เลยนะครับโหมด Chaos นะทีมที่เราไปเล่นเนี่ยก็เป็นทีมของ Escanor เอ้ย Escanor ตัวก็ใส่ได้นะป๋า แล้วก็อีก2ตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นโมโนฟ้าแล้วก็ชินฟ้าส่วนตัว sup แน่นอนนะเป็นฮอกออสโลนะฟ้า เอาของเทพนะครับนี่เลยของเทพเพิ่มพลังชีวิตให้กับพวกพ้องในทีม 15% อยู่ในช่อง sup 4ก็ใส่ได้นะส่วน passive อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วก็ชินเนี่ยใส่มาทำไมไหมชินก็ใส่มาเป็นตัว damage แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้คะแนนเรามัน max ด้วยแค่นั้น <laughs> ไม่ใช่มันมี passive นี่อยู่เนี่ยเพิ่มความสามารถด้านโจมตีกับผู้พ้อง 5% ต่อผู้พ้อง1คนที่เข้าร่วมการต่อสู้เลยนะทุกคน ทำให้ป่านี้เป็นเผ่ามนุษย์เนี่ยตีแรงไงความสามารถด้านโจมตีก็คือ critical crit damage แล้วก็โจมตีก็จะแรงมากขึ้นนะอัตรา critical อะไรอย่างนี้ แถมลดป้องกันได้ด้วยเป็นตัวแปะ debuff ได้ก็เล่น combo ของเทพตัวเองได้เมื่อโจมตีศัตรูติด effect debuff ก็จะเพิ่ม damage 50% ก็จะแปะจาก passive ตัวเองนั่นแหละนี่ก็เป็นชินแล้วก็โมโนฟ้าโมโนฟ้าเป็นตัว buff ได้ถอน debuff ได้ด้วยแล้วก็ buff ที่ขั้น2นะครับ passive ก็ไม่ได้เล่น passive เล่นกับชินแล้วก็ของเทพก็เล่นกับชินนะครับเป็นตัว2ตัวนี้จะเล่นคู่กันส่วนป๋าก็เป็นตัวที่เก่งของเขานะเราก็ <laughs> รู้กันดี <laughs> ว่าป๋าผมนี่มันระดับพระกาฬขนาดไหนวงการจับมือผมนี่ตึงตึงสุดแล้วนะมาจับมือได้ไหมเธอคนดีของฉันน่ะบอกเลยว่าโนหนึ่งของวงการเอสคานอไง
เอาบัมบัมมันน่ะ
คือ The God มันต้องคู่กับเอสคานออยู่แล้วแล้วก็หาได้กินก็พลังต่อสู้แล้วกันนะมาเราก็ไปลุยศึก Chaos ศึกที่มันตึงที่สุดในตอนนี้ เราเล่นโหมดชั้นสูงไปแล้วสามัญไปแล้ว top 100ไปแล้ววันนี้มาถึงคราว Chaos กันบ้างมาดูกันว่าผมเนี่ยจะเบิ่มเบิ่มเหมือน3โหมดที่เราเล่นไปหรือเปล่า ไปดูนะฮะมาครับผมกับตาที่1ของโหมด Chaos นะนี่เป็นไง เป็นไงครับ เจอไงมาเจอพลังของ The God หน่อยเป็นไงอีกฝ่ายเป็นเด็กไม่ใช่เด็ก <laughs> คนละเกม
ตัวฉันอีกคนนึง
อีกฝ่ายเป็นทีมของเอสคานอที่มีตัวของ ไอ้ลุงตุ๊กใช่ไหมลุงตุ๊กทวีโก้เนี่ย ก็จะใช้ตัวของป๋าเนี่ย ตีแบบตีไปเลยแล้วกันนะตีขำๆไปเลยแล้วกันเดี๋ยวเอาใบไหนเอาใบนี้แล้วกันอ่ะตีไป แล้วก็ โมโนฟาดไปแล้วกันอ่ะโมโนฟาด ชินไป เล่นขำๆไปก่อนส่วน skill ต่อยเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ต่อยตาหน้านะเราก็ยังไม่รีบ ไปเลยระเบิดเปลวเพลิงแปด แปดไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหถึกจัดถึกจัดอีกฝ่ายถึกจัดเหรอถึกจัดเหรอครับถึกจัดเหรอครับ มาชินยิงไป damage debuff 3เท่า damage debuff 3เท่าถึกจัดเหรอครับ มาดูกันหน่อยว่าถึกจัดขนาดไหนก็อยากจะรู้เหมือนกัน ไอตัวของ skill ต่อยเนี่ยเราเก็บไว้เพื่อทำให้เลือดป่ามันลดลงไปแบบให้น้อยๆเนาะอีคิมัสฮือโอเค โอเคเอ้ยคูเอลซัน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 มายิ่งเลือดน้อยยิ่งดียิ่งเลือดน้อยยิ่งดีมาตามาตาโอเค ได้แล้วมันต้องได้แล้วจังหวะนี้มาแล้วก็ใช้ป่าต่อเลยแล้วกันเนี่ย ขอต่อยทวีโก้ดีกว่าคิดว่าต่อยทวีโก้คือน่าจะเจ็บว้าวอยู่แล้วก็ต่อยไป แล้วก็ใช้เอสคานอเนี่ย ตีไปเจาะเกาะอ่ะ ไปเลยฮะ แสงจู่โจมนี่ล่ะ ดูความแรง ดูความแรงด้วยดาบตกปิวไปเลยไง นี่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 ไปป่าข้างๆก็โดน ป่าข้างๆก็โดนด้วยระเบิดเปลวเพลิง เอ้ย ขอหน่อยละกัน เรียบร้อย จะเล่นง่าย <laughs> จี เมื่อวานเราเล่นซากไปแล้ววันนี้เราเล่น7บาปเราเล่นป่าบ้างโคตรจะแบบพลังนำลายล้าง <laughs> ช่วงนี้แบบจานหมีบ้าพลังเหลือเกินทำคลิป <laughs> มาตาที่2ตาต่อไปนะกับ Escanor The One Ultimate The One Escanor เบิ่มเบิ่มคือลือ เจอกับป๋าเขียวอีกไหมเนี่ย ป๋าเขียวก็ใส่ได้ใน meta patch เนี้ย จับมือผมเริ่มก่อนละกัน โอ้โห ตัวเริ่มเลยมาโทรนา โอ้โหตัวใหญ่ใหญ่กว่าป๋าอีกเหรอ มาโทรนานี่คือแบบเป็นคนยักษ์ในตำนานเนี่ยแล้วก็จะประเดิมแล้วกัน90ด้วยนะอีกฝ่าย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เวล90ด้วยว่ะใจมันได้ลงโหมดนี้เวล90 เกือบทั้งทีมเอาเรื่อง ไปหวันก่อนละกันนี่เอสคานอร์ไปหวันก่อนละกันไประเบิดเปลวเพลิงระเบิดปิ้ว ไปเลย ไป เรียบร้อยเนี่ยครับตานี้ก็ GG มาทรูหน้าวะ มาตาต่อไปในวันนี้ จับมือได้ไหมคนดี โอเคว่ะ เจอกับเอสคานอร์ว่ะไปเปิดด้วยไหลเด่นโมโนเลยปรมาจารย์ฟาดฟันฟันฉับๆไปแล้วก็ตามด้วยเอสคานอร์เดี๋ยวมันมีหลบหลีกว่าไม่รู้แต่เอาหน่อยปรมาจารย์ฟาดฟันฟาดฟันฉับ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 โมโนไลเดนเอสคานอร์ระเบิดเปลวเพลิงให้นายเห็น มา แรงขนาดไหนก็ต้องดู <laughs> หายหมด นี่นะ มา <laughs> เรียบร้อยเนี่ยครับอีกฝ่าย GG ต่อ อย่างมันโหมดนี้มันมันจริงๆจับมืออีกแล้วผมจับมือทุกตามา เจอคนเดิมเนี่ย <laughs> เจอคนเดิม เพื่อนม้าของเรา ทุกคนชอบตามเมื่อกี้ <laughs> เขาไม่กินหลบหลีกนะถ้าไม่กินหลบหลีกนี้ใช้ป่าต่อยไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็ปิดฉากด้วยโมโนไหมแต่จริงๆแล้วโมโนเปิดไปก่อนเลยก็ได้เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม นะเพราะว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกันสุดท้ายก็ตัวแตกอยู่ดีนี่แหละไปป่า เอาหน่อยระเบิดเปลวเพลิง แปด ไป <laughs> เรียบร้อย ชะตากรรมเดิมเนี่ย <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับตาต่อไปนะครับตาที่เท่าไหร่ลุงไม่ได้นับนะแต่ว่ามันไงเล่นไปเรื่อย <laughs> ใจ ตาที่5อย่างว่องไว มาเลยตาที่5จับมือต่อก็จับมือรัวๆ <laughs> โอ้ยอีกฝ่ายเป็นทีม Overlord Overlord ก็จัดได้ด้วยนะเอาเรื่องนะไปโมโน เอสคานอปาดแปดไปต่อยท่านไอซ์เลยดีกว่า <laughs> กูจะต่อยนายเอาไปก่อนเลยปรมาจารย์ฟาดฟันฟาดฟันโอ้โหลบหลีกก็เอลพิวด้วย อีกฝ่ายเอลพิวด้วยมาระเบิดเปลวเพลิงนี่เลย แปด ตีเอลพิวเอลพิวอ๋อแต่ว่าไอตัวนั้นมันทอนใช่ไหมโอเค มันทอนมันทอน ถอนหลอถอนหลอเด้ง <laughs> อายวูบเลย อายซิแบบ <laughs> วูบไง คือมันวูบไงท่านไอซ์ไงมา โอ้แต่ว่าไอตัวนั้นมี taunt เนาะก็ลืม แต่ไม่เป็นไรมันก็เด้งอยู่แล้วเด้งไปหาท่านไอซ์อยู่แล้ว <laughs> ไอตัวข้างๆนี่คือโดน น้องแต่ว่าน้องเขาก็ตีแรงปะใช่ไหมแต่น้องต้องเก็บ stack ไหม ตีหมู่ตีหมู่ เลือดไหลมาฟื้นฟูไม่ได้ด้วยแล้วก็โดนคราวมิวไป โอเคปิดฉากเลยดีกว่าเนาะก็ใช้ ชินเนี่ยตีไปก่อนเลยขำๆเนี่ยครับอย่างนี้ก็ได้เอาจริงแล้วแบบ อยากจะลบ debuff มากๆนะแล้วก็ป่าเอสคานอร์ต่อยไป ล้าง debuff มาก่อน ไปครับชินยิงโป้งไป ชนะธาตุด้วยแล้วก็ปิดฉากหน่อยดีกว่า โอ้โหแต่ คือ เฟย่าก็ติด taunt อีกแล้วติด taunt อีกแล้วเรียบร้อยเด้งไปตัวข้างๆ GG ตาที่5คือขยัน taunt ด้วยทีมนี้ มา GG ตาที่6ในวันนี้ แบบรวดเร็วเพราะว่าป่านี่มันระดับกาแล็กซี่ เฮ้ย เจอกับทีมอะไรนี้อ่ะรอบนี้อ่ะไอ้นี่มันทีมเผ่าไม่ระบุนี่หว่า แล้วคือติด taunt อีกแล้วอ๋อติด taunt เก่งด้วยมารอบนี้ก็ตีไปผมว่าน่าจะไม่มีหลบหลีกนะรอบเนี้ยเพราะว่าไอ้ฝ่ายพลังต่อสู้เกือบผมเลย คิดว่าไม่มีหลบหลีกนะ คิดว่านะ ว่าระเบิดเปลวเพลิงไปเลยป๋า ปืด รู้อย่างนั้นไป แสงจู่โจมตีนะเด้งไปเด้งไป เด้งเรียบร้อยเรียบร้อยวูบวูบฟาดฟัน ฟาดฟันนี่นะ ฟิโตเลียฟิโตเลีย ฟิโตเลียนี่เกือบตุยแน่แต่ไม่ตุยฟิโตเลียบอกว่าเดี๋ยวขอตีหน่อยป่าใช่ไหมป่าเอ็กซ์นอของจานหมีที่แบบ ปากเก่งๆไงคิดว่าแน่ใช่ไหมมาเดี๋ยวฟิโตเลียจะเอาหน่อยกระสุนวงจักรมาแน่นอนลาเซนกันไหมแต่เมอร์ลินแดงตัวนี้มันไม่ใช่เมอร์ลินแดงที่ใบปะเฮ้ยแต่เมอร์ลินหลังๆมันใบทุกตัวนี่หว่า <laughs> มันใบอะไรรอบนี้ใบการใช้แต่ skill ตีเดี่ยวเท่านั้นว่าโอเคแต่น้อยป่าก็มี skill ตีเดี่ยวนะครับ เฮ้ยตีพวกแต่เมอร์ลินตีแรงนะ ยัง เอ้ยลาเซนกันลาเซนกันนี่ ยาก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  มา ปิดฉากเลยดีกว่าผมจะต่อยที่ฟิโตเลียแล้วกันนะครับฟิโตเลียต้องโดนผมต่อยนะ เฮ้ยเราเล่นอย่างนี้ดีกว่าทุกคนผมมีแผนนะผม <laughs> เลื่อนการไป เลื่อนกันมา นี่ <laughs> แสงจู่โจม ดูนั่นแหละครับผมแล้วก็เด้งไป เด้งตายเด้งตายเรียบร้อยอันติป่ามาแล้ว มาอีกไฟ โอ้ออกเกมเฉย GG เลยกด ulti ซะหน่อย วันนี้จบที่7ตาแล้วกันเลข7นำโชคนะครับเลข7มันเป็นแบบ7บาทไง โอเค ว้า เจอกับทีมโอเทิร์น โอเทิร์นเกี่ยวด้วยนะอีกฝ่าย เอาใหม่ อะไรก็มี ตาสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดไหมตาที่7ใหม่ มา เจอกับทีมนี่มันทีมแรกที่เราเจอไปป่ะ <laughs> ใช่ไหม คนเดิมปะไม่ใช่ใช่ปะ มาก็ใช้ป่านะครับตีไปคิดว่าไม่น่าจะมีหลบหลีกคนนี้เพราะว่าดูจากพลังต่อสู้แล้วก็พอๆกัน แล้วก็ต่อยไปหนึ่งที เอสคานอตัวนี้เนี่ยไอเขียวตัวนี้เนี่ยต้องเจอตัวผมหน่อยละ นี่เลย มาระเบิดเปลวเพลิงไปเลย แรงแรงเบิ้มแรงเบิ้ม <laughs> ฟาดไปฟาดแบบไม่แรงแต่ว่าป่าเนี่ยต่อยแรงแน่นอนมา ต่อยเลยเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเด้งเรียกก็ GG จบเจ้าจบเจ้าเอสคานอเขียว <laughs> มา มีโมโนด้วยอีกฝ่าย มีโมโนด้วยแล้วก็มีชินด้วยนะชินฟ้าเหมือนผมนะ นี่ไงชินก็นักสู้อยู่นี่มันทีมกลายเป็นทีมเผ่าไม่ระบุแล้วตอนนี้ อะยังไงชินว่ายังไงชินเดี๋ยวก็ชินชาไปเองกดด้วยกดด้วยกดด้วยยิงด้วย มันก็ไม่ค่อยแรงอ่ะชินอ่ะถ้าเทียบกับโมโนตัวข้างๆแต่คิดว่าโมโนตัวข้างๆเขายังไม่มีการ์ดนะถ้ามีการ์ดเขาคงใช้ไปละ เฮ้ยเอา ulti เลยเหรอเพื่อน เพื่อนเอา ulti เลยเหรอ เกินไปไหมเอา ulti เนี่ยเราใช้ชินตบได้เลยปะ ไม่อยากเสี่ยงต่อยไปเลยดีกว่าปะ แล้วก็ชินตีไป เรียบร้อยเนี่ยครับ โอเค จบแล้วตานี้ แสงจู่โจม ต่อยเลยนี่ เด้งไอ้ข้างๆกันน้องเขียวหัวเขียวหัวเขียว <laughs> หัวเขียวก็โดน ไปชินยิงโมโนยิงโมโนนะ <laughs> เลือดดำ <laughs> เลือดดำเหลือหนึ่งเอ้ยชินมันก็เท่เลย ดูดิเท่มะ เท่จัดเนี่ยครับ GG อ่ะโอเคครับผมเนี่ยครับนี่ก็คือ โหมดของ Chaos นะใครที่อยากจะเล่นแบบ อยากจะตึงๆเนี่ยมีคะแนนจำกัดจัดทีมจำกัดเนี่ยก็เล่นโหมดนี้ได้มันตึงกว่า top 100อีกนะโหมดเนี่ยผมว่านะครับถ้าส่วนตัวเลยเนี่ยผมว่า Chaos เนี่ยตึงกว่า top 100อีกเพราะว่ามันไม่ได้เจอ meta เดียวไงคือบางครั้งคะแนนมันก็เกินก็ใส่ทีมที่เราอยากจะเล่นเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ โหมด Chaos ไม่ได้คะแนนอย่างนี้ตลอดนะมันก็จะมีรีคะแนนด้วยนะครับก็จะต้องหาทีมอื่นๆเนี่ยมาใส่กันนะทุกคนก็ต้องพยายามเปลี่ยนทีมมีทีมเยอะๆมีตัวเยอะๆอ่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าใครที่ชอบ7บาท8บาทกับไปหมูม่วงตัวนี้ก็ฝากทุกคนเลยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเป็นเกมไหนก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้าคอนเทนต์หน้า สวัสดีผม
Rise up into light.
Renew your definition. World so high, let me show and hear my declaration. No more ties.